สวัสดีค่ะแม่นกค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่นกค
ะ
ะ
รับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปที่สองค่ะ
ครับ คลิปที่สองครับ
ความฝันที่สองเนาะค่ะของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะได้ยินว่าแม่นกฝันฝันมื้อไรคะคุณแม่
พันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนล่าสุดเนาะ
เขาลุกไปกรีดยางตกกระเสือบไป
ค่ะ
เมื่อนตาขึ้นตะเว้นขึ้นข้าแต่ฝัน
อืม อุ้ย
โมโหเมื่อ <laughs> โอ้ยก่อนที่แจ้งแล้วเราพนไปกรีดยางเนาะประมาณตีสามแล้วเพิ่นมากอพุ่นไปพุ่น
คอนสิแจ้งเลย ค่ะ
นอนอันดีคือกันตัวน่ะ
ค่ะเช้านี้กับบ่าวทองพูนนี่มาตามคุณแม่มือนี้วันพุธเนาะค่ะบ่าวทองพูนค่ะ
ครับ บายบายเนาะ
ส่งบายบายค่ะ มาตามคุณแม่ค่ะบอกสู้ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
เมื่อคืนพันไปนั่งเล่นเฮือนเขาเฮือนเขาต่อเถอะออกสิแล้วมันนั่งห่างเก่าๆดอกเฮือนนั่น
ค่ะ
ไปนั่งเล่นหลายคนอยู่สามสี่คนไปเบิ่งเขาเห็นเฮือนใหม่เนาะเขาก็สาปูนสามหยังแซวตัวว่าเพิ่นได้เงินสมาคมเพิ่นประกันเฮ็ดเฮือนแซวเลยตัวว่านั่งไปนั่งมามันได้สร้างว่าไปเอิ้นเจ้าของเฮือนเพิ่นมาแน่เพิ่นว่าก็เลยยามกลกันมากับยายคอง มายายคองมาพออีเขียมเก็บบักสีดาไปตั้มก่อนหัวหน่วยหนึ่งเอาไปจากสองหน่วยไปหยังเพิ่นว่ายายคองบอกยายเขียมยายเขียมก็เสียชีวิตแต่ละ
อืม
โอ้
เก็บไปสองหน่วยให้กินน้ำแน่เพิ่นว่าก็ย่างมาเฮือนบาดเพิ่นกลายไปยายเขียมย่างมาเฮือนมาเฮือนว่าพ่อมันยังเข่งนั่งสิละกูสิไปกรุงเทพมื้ออื่นเพิ่นว่าไปหาอีหยังงูตอดอีขวนเพิ่นว่า
ค่ะ
ตอนนี้ใช้เลยไม่ใหญ่ตอนหัวปตีนเพิ่นว่านี่กูได้ยาไปเพิ่นว่าดอกกระเจียวมันบ่ยาเออดอกกระเจียวใส่ไปให้มันพ้นท่าดอกกระเจียวดอกหนึ่งกระบอกหงหน่วยหนึ่งเพิ่นถือในมือมันยังเข่งคือบ่เอาหัวมันโตผัดว่าคือบ่เอาหัวดอกกระเจียวโตผัดว่ามันสิได้ท่าด้นเพิ่นก็นั่งนะหั่นล่ะไปซะขอยบ่ได้ไปดอกเขาบ่มีเงินโตว่าบอกกับเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็พันซ้ำก็แจ้งมื่นตาขึ้นว่าแจ้งโคโลพาลูกไปหนึ่งเข่า
อืม บาดเราสิเราสิตีเป็นตัวใดบัดนี้
อืม คุณแม่จำได้คักเนาะค่ะ ความฝันรอบนี้
อืม
จำได้แม่นค่ะ
เพราะว่าฝันค่อนสิแจ้ง
ค่ะ
ยายเขียมน่ะก็ตายแล้วล่ะได้หกสิบเจ็ดปีบ่ละตาย
ตอนเลาเสียอายุหกสิบเจ็ดปี
เราเสียตอนหกสิบเจ็ดปี อืม ในความฝันนี่คุณแม่ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตนี่จักคน คนเดียวบ่คะ
เห็นแต่ยายเขียมนี่ล่ะ
คนเดียวเนาะ
อืม
อืม
มีคนเดียวที่เสียชีวิตอายุหกสิบเจ็ดปี บ้านนี้ถ้าตีจากความฝันคุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
ว้ายคนเฒ่าพันเนาะก็สิเก้าศูนย์นั่นแหล้วเว้ย
เก้าศูนย์
บักสิดาสองหน่วยมันก็สิเป็นเก้าสองบ่
เก้าสองเก้าศูนย์
ยายคองก็เก่าแด้คนเฒ่าเนาะเพิ่นก็ได้หกสิบกว่าเลยยายคองก็ได้มามกลนกัน
ค่ะ อืม
เพิ่นมาพอยายคองโอ้ยายเขียมเก็บบักสิดาไปหน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปสองไปหยังตั้มให้กินน้ำแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ปากดอกยายเขียม
อืม ค่ะ
ในทางโง่ๆมาทางพี่ละทางเฮือนซอยเฮือนเก่าเพิ่นตะกี้
อืม
บ้านนี้เรือนนี่เป็นเรือนผู้ใดล่ะคุณแม่
ก็เฮือนเพิ่นนั่นล่ะทาสีแซว
อืมรู้จักบ้านเลข
บ้านเลขที่
เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่อุ้ยเลขเก่าซื่อๆเฮือนเพิ่น
ที่เพิ่นอยู่บ่ เรือนเพิ่นนี่เก่าซื่อๆเรือนเรือนนี่ปัญหาเลยคุณแม่
ศูนย์เก้าเนาะค่ะ เอาศูนย์ใส่ค่ะ
เก่าซื่อๆเฮือนเพิ่นอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
อืมเรือนบ้านเลขที่เก้า
อือเก่าซื่อๆ
บ้านเลขที่เก้าคนเฒ่า คนเฒ่านี่ก็เป็นเก้าเนาะค่ะ
ก็เก้า
แต่ว่ามีคนเสียชีวิตมานำ
แม่น
ก็เพิ่นนั่นแหละล่ะยายเขียมติละตายเพิ่นหัก
กะติด
อืม
ย่างได้ว่าซั่นเถาะความ
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นนั่น
ฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ กะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลขของคุณแม่ล่ะค่ะ
อื้อ
ที่เพิ่นตีให้
กับ กับอายุคนที่เสียเนาะ
ค่ะ แล้วก็หกสิบเจ็ดปีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่เพิ่นให้มาเก้าสองนำเก้าสองเก้าศูนย์
เอาอยู่บ่อันงูกัดหัวปตีน
แล้วก็ หกสิบเจ็ดแล้ว
ยายเข็งสิไปกรุงเทพว่างูกัดอีกควรเพิ่นว่าจั่งกัดหัว
แล้ว
อืม
ปตีนอยู่ได้จั่งซี้
คุณแม่สิตีเป็นตัวใดบัดนี้
บ่บ่ตี
โอ้ยงูเนาะมันก็สิเป็นห้าเป็นหกหัวปตีนมันก็สิเป็นศูนย์บ่จักแหล้วโว้ย
งูนี่เห็นโตอยู่บ่คุณแม่
บ่เว้านำความฝัน
อืม บ่
ยายเข่งเพิ่นว่าอั่น
อืมแต่บ่เห็นโตได้ยินแต่เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าสิไปหางูกัดอีขวนเพิ่นว่าจักมันงูหยังเพิ่นเว้าอยู่เดะหั้นหลงงูชื่องูเพิ่นเว้าอยู่
อืมครับ
ค่ะแต่คุณแม่นี่บ่เห็นตัวงู
หลง บ่แล้วมาพ้อเพิ่นยังว่าเพิ่นนั่ง
บ่เห็นโต
อืม
หิม
อืมครับ
ทางเรือนยายนั่น
อืม อันนี้เราก็ตัดออกเลยคุณแม่ เพราะว่าคุณ
บ่เห็นโตเนาะ
แล้วแต่
แม่บ่เห็นโต
แล้วแต่
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าอยู่โตงู
แต่ว่าเรือนนี่เห็นแท้มันชัดๆเด้บ่คุณแม่เรือน
โอ้ยเพิ่นก็ทาสีทาหยังเนาะ
อืมสำคัญเด้อตัวนี้สำคัญ
สาปูนแซว
สำคัญคือบ้านอีกทีเนาะ เพราะว่าเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่
บ้านเลขที่ ครับ
ทาสี
อืมเพิ่นก็สาปูน
บ้านทาสี
ค่ะ
แซว
บ้านเลขที่เก้าเนาะบ้านเลข
ทาสี
ก็พา
บ้าน
ที่เก้า
กันนั่งเบิ่งนะ
เลขที่เก้าค่ะ เก้านี่ก็สิมีอยู่แค่สองอย่างบ่ศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
เลขโอ้นั่งในเรือนเก่าเนาะโตเก่าบ่มาบ่วะ
เพิ่นนั่งอยู่ในเรือนบ่คุณแม่
เฮายายนี่นั่งในเรือนเก่านั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเรือน
อืมนั่งอยู่เรือนเก่าคุณแม่บ่
เรือนเก่าๆห่างๆหญ้าจั่งซี้มันก็เพหมดตกหมดแล้วล่ะนี่
อืม เรือน
เอาหาใส่น้ำก็ได้บ่ต้องพูน
เอาเรือนก็เป็นห้าบ่ห้าเก้าบ่ห้าเก้า
ค่ะ ห้าเก้าก็ได้ค่ะห้าเก้า
ห้าเก้าศูนย์บ่เนาะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่านั่งอยู่เรือนเนาะ
ศูนย์ เลขสามตัวค่ะห้าเก้าศูนย์
พากันนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดว่าซั้นเถาะเบิ่งช่างเฮ็ด
อื ม ครับ
ค่ะ
ช่างก็เลยว่าไปบอกเพิ่นมาแหน่เพิ่นว่าบอกเจ้าของเรือนเพิ่นบอกแม่ใหญ่เคียมนี่ล่ะ
อืม นั่งอยู่เรือนเจ้าของนั่งเบิ่งเพิ่นทาสีเรือน
เออ
อืม
เรือนผู้อื่นไปนั่ง
ค่ะ
ครับ
เล่น
ค่ะ คุณแม่ถ้าคิดได้ก็เว้าให้ละเอียดเนาะค่ะ เพราะว่าความละเอียดของความฝันนี่สิเฮ็ดให้ตีตัวเลขแตกเนาะค่ะ
มันก็จื่อได้ส่ำนี้แหล้ว
ค่ะ
อืมครับนั่งอยู่เรือนมาเบิ่งเพิ่นทาสีที่สำคัญ
กันนั่งเล่น
ครับที่ชัดๆนี่ก็คือเรือนฝันเห็นเรือนฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เฮ็ดเรือนใหม่โตใหม่สิแกมมาบ่
ครับ
ว่าซั้นเดะเดี๋ยวนี้
แต่ที่สำคัญก็คืออายุที่คนที่เพิ่นเสียเนาะครับเนาะแล้วก็บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นเพิ่นทาสีใหม่บ่แน่อาจจะมาบ้านเลขที่เพิ่นเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เก้าตัวเดียวบ่คุณแม่
อือ
เก้าที่จับตัวใดล่ะใส่บัดคุณแม่
เก้า
เรือนหลังหนึ่ง
ห้าเก้า
เรือนก็เป็น
ก็สิเก้า
ศูนย์
ห้าเนาะ
หนึ่ง
ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์บ่อะ
เลขสามตัวคุณแม่ให้มาแล้วเนาะห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์
เลขสองตัวก็สิมีอายุผู้ที่เสียชีวิตเนาะ
ครับ
หกสิบเจ็ดปี แต่บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
หกอาจสิกลับหัวก็ได้เป็นเก้าก็ได้เนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปวิเคราะห์เอาเนาะค่ะ แล้วก็คุณแม่ให้อีกมาคุ้มให้มาอีกคุ้มหนึ่งก็คือเก้าสองเนาะคุณแม่เนาะ
สีดาสองหน่วยเป็น
บักซีดา
สีดา
ศูนย์
สองหน่วย
สองหน่วย
เป็นศูนย์ก็ได้เนาะมันหมุนเนาะบักสีดาเนาะ
บักสีดาสองหน่วย
ค่ะ
บักสีดา
ศูนย์นี่คุณแม่สิให้เป็นตัวไหนค่ะศูนย์สองศูนย์บ่
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
นั่นบักสีดาสองหน่วยเนาะก็เป็นศูนย์ก็ได้มันหมุนสองศูนย์ก็ได้ คิดว่า
บักสีดานี่เห็นอยู่อันบ่คุณแม่
ว้ายเพิ่นก็เก็บใส่ถุงเนาะอีเขียมเก็บหน่วยหนึ่งบัดอีคองยายคองบอกเก็บไปสองหน่วยแน่ให้กินน้ำแน่มันก็เก็บเอาใส่สองหน่วย
อืม ถ้าว่าสั่นก็เอาสองศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ ติดไว้นำค่ะเพราะสีดาสองหน่วยเนาะค่ะมันเป็นวงกลมสองศูนย์ ติดไว้ให้คุณแม่นำเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะเป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชมล่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคลิปที่สามโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมาตามให้เพราะว่า คุณแม่นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่ให้สามโตกับสองโตเนาะค่ะสามตัวบนสองตัวล่างเข่าของคุณแม่ทั้งสองคลิปเนาะค่ะงวดที่ผ่านมามาตามคุณแม่สามคลิปแต่ว่าเข่าคลิปแรกกับคลิปที่สองเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของคุณแม่นี่เพิ่นตีให้บ่เขาแต่ความฝันเพิ่นเข่าเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าได้จับกบ มาขาเนาะค่ะสามโตเนาะค่ะที่จริงต้องตีเป็นศูนย์สามสามศูนย์ค่ะแต่ว่านี่ คุณแม่เพิ่นให้รักเก่าเนาะค่ะก็เลยบ่เข่าแต่ว่าความฝันนี่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมและคลิปนี้ คุณแม่ก็ให้ตัวเลขมาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ กับแม่นกสุขุสุคนค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่ได้ซ้ำนี่จื่อได้
อืมได้ซ้ำนี้
ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
ซ้ำนี่
ครับ
ค่ะขอบคุณแม่นกค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาสรุปแนวทางตัวเลขของแม่นกครับผมคลิปที่สองของแม่นกครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขของแม่นกในคลิปที่สองนี่คุณแม่เพิ่นฝันครับผม ฝันเห็น คนทาสีเฮือนเพิ่นว่าครับ
เดี๋ยวนี้สิมาตามอีก
เพิ่นทาสีเฮือนเนาะครับเนาะฝันเห็น หมู่เก่าหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วครับผม
เห็นบอกคลิปนี้แม่ฝันคักเห็นบ่
บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นในความฝันเนาะครับเนาะที่ฝันเห็นในความฝันบ้านเลขที่เพิ่นนี่บ้านเลขที่เก่าตัวเดียวครับผม ฝันเพิ่นกำลังกำลังทาสีเฮือนอยู่เนาะครับเนาะทาสีเฮือนใหม่เพิ่นว่าครับคุณแม่เพิ่นก็นั่งอยู่ใน ใต้ ตารางเฮือนครับผมแนมเบิ่ง เพิ่นก็กำลังทาสีเฮือนครับเนาะทาสีเฮือนใหม่ เก้าสองนี่ตีจากความฝันอายุหกสิบเจ็ดปีนี่อายุเพิ่นที่เสียชีวิตเนาะครับเนาะ อายุหกสิบเจ็ดปีฝันเห็นเพิ่นครับผม เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ตีจากความฝัน ห้าเก้าศูนย์เลขตีจากความฝันเนาะครับเนาะฝันเห็นเฮือนฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับเนาะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นศูนย์ ผู้เฒ่าเก่าเฮือนเป็นหาเนาะครับเนาะห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ที่คุณแม่นกเพิ่นตีมาให้เนาะครับเนาะก็มีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ตีจากความฝันผู้เฒ่าเป็นเก่าเสียชีวิตเป็นศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ดนี่เป็นอายุคนที่เสียชีวิตเนาะครับเนาะเสียชีวิตตอนอายุหกสิบเจ็ดปีเก้าสอง เก้าสองเลขตีจากความฝันครับผม เก่านี่คือบ้านเลขที่ครับผมเป็นบ้านเลขที่เก่าตัวเดียวเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผม คลิปที่สองของแม่นกครับผมก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ